ห้ามผู้อื่นให้ทานชื่อว่าไม่ใช่มิตรวัชชะผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็นอามิตรผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่งคือทำอันตรายต่อบุญของทายกผู้ให้ทานทำอันตรายต่อลาบของปฏิคาหุผู้รับทานและตัวเองก็ขุดรากตัวเอง กำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ววัชชะผู้ที่ห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานชื่อว่าเป็นอามิตรผู้ทําอันตรายสิ่งสามสิ่งดังนี้แลวัชชะเราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่าผู้ใดเทน้ำล้างหม้อหรือน้ำล้างชามก็ตามลงในหลุมน้ำครามหรือทางน้ำโสโครกซึ่งมีสัตว์มีชีวิตเกิดอยู่ในนั้น ด้วยคิดว่าสัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้วเราก็ยังกล่าวว่านั่นเป็นทางมาแห่งบุญเพราะการทำแม้เช่นนั้นไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกันดังนี้อีกอย่างหนึ่งเรากล่าวว่าทานที่ให้แก่ผู้มีศีลเป็นทานมีผลมาก ฐานที่ให้แก่ผู้ทุศีลหาเป็นอย่างนั้นไม่และผู้มีศีนนั้นเป็นผู้ละเสียซึ่งองค์ห้าประกอบอยู่ด้วยองค์ห้าองค์หคือละกามชฉันทะละพยาบาทละถีนมิทธะหดหูซึมเศร้าละอุทจัะกุกกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญ ละวิจิกิจชาลังเลสงสยัยประกอบด้วยองค์ห้าคือประกอบด้วยกองศีลชั้นอเสขะคือชั้นพระอรหันต์ประกอบด้วยกองสมาธิชั้นอเสขะประกอบด้วยกองปัญญาชั้นอเสขะประกอบด้วยกองวิมุติชั้นอเสขะประกอบด้วยกองวิมุตติยานัศสนะชั้นอเสขะ เรากล่าวว่าฐานที่ให้ในบุคคลผู้ละองห้าและประกอบด้วยองห้าด้วยอาการอย่างนี้มีผลมากดังนี้มีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศ